เข้มเพราะว่าน้ำผึ้งอหย่างมันคือบ่คือกันเขาอยากเห็นหัวน้ำมันพอบอกว่าได้เลยครับ
เออ เออ <laughs>
ได้เลยจะเอาแบบหัวไปคั่นเองเลยก็ได้สบายสบายเลย
เออ ครับตั้งแต่ละดีแล้ว
เออ
บ่ต้องเสียเวลาเข้ามาขันเนาะ
เออ กับเผิงมันคนละห้างมันกับคนละสีไง
เออมันหากินคนละโซนน้ำ
หากินคนละโซนแล้วกับน้ำหวานมันกับคนละดอกไม้
เออ ดอกเกสรคนละอย่างกัน
มันมีเหลืองอ่อนกับสีออกแดง
บางที่ขาวใสก็มี
แมน
ดอกทั่วผีนั่นถ้าผึ่งใหม่ๆนั่นใสปิ้งเลย
ใส
ครับเพื่อนๆ สวัสดีวันที่19ครับ ตามจากดอกมายาลาบ พอดีมาเขาให้ออกพอดีเลยป่าปาม บินมาทางป่าปามพอดียังไม่ทันเดินครับผม เขาบอกให้เอาออกให้หน่อยเขาว่า รังไม่ค่อยโตแล้วกันเพื่อน ไม่รู้ว่าเป็นรังหรือยัง เดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อน นี่ครับเห็นแค่อยู่ใต้รัง ข้างๆมองไม่ค่อยเห็นเพื่อน ย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่ครับผม ไม่รู้ยังไง อีกมุมดูอีกมุมครับผม อีกมุมก็น่าจะพอเป็นแล้วแหละครับ แต่เห็นนิดเดียวเพื่อน ลางๆครับผม นี่ครับ เห็นกินดอกมะยาลาบบินมาทางป่าปามพอดีเขาอยู่พอดี แต่เขากลับไปแล้วครับผม เขาบอกว่าอยู่นี่อยู่นี่เขาอะ ไปครับผมเตรียมครบขึ้นเลย ขึ้นตรงปาล์ม ใช้ใบปาล์มนี่ก็ติดต้องครบ ไม่ได้เอามาครับเพื่อน มาส่งแม่เลย ไม่ได้ถุงมือผ้ามาด้วย ไม่ได้เอามาจากบ้านเลย แต่จะเป็นผึ้งใหม่อีกแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวคอยดูกันครับผม โอ้ยังใหม่อยู่เพื่อน ผึ้งยังใหม่อยู่ครับ ลงลงลง สวัสดีวันที่19ครับผม19ธันวา วันนี้มากับพานนายครับพานนายพามาลุย รังสวยเลยเพื่อน นู่น สวยอยู่แต่ดูมันจะแก่ แต่หัวน้ำอุ้มด้วยเนาะ หัวน้ำดูอุ้มอยู่ นะครับ ทรงงามอยู่ด้วยนี่ อุ้ยอุ้ย ไปครับทำครบก่อน ไปครับเพื่อนครบเสร็จแล้ว หัวน้ำดูอุ้มๆอยู่แต่น่าจะเป็นผึ้งแก่แล้วครับ ไปครับผม ครบขึ้นเลยครับ ใส่ควนผึ้งก่อนครับผม โอ้แก่มากเลย ไม่รู้มีน้ำมีอะไรไหมเนี่ย ไปเพื่อน โอ้ อยู่นี่ไม่มีใครเข้ามาครับผม อ๋อ โอ้ รอบสองรอบสามแล้ว ริมน้ำเพื่อน จะมีบอ โอ้ ก็พอได้อยู่ครับ รอบสองครับผม แขนครบก่อนครับ แขนครบก่อน ครับเพื่อน ตั้งก่อนครับผม ก็พอเห็นอยู่เพื่อน ไปครับผม ต่อยงัวแล้วครับตอนนี้ ต่อยงัวเลย พอได้เพื่อน ลูกสองไม่มี โอ้ย ใส่มัวเลยครับผมใส่มัวเลย กิ่งเล็กครับผมเสียว แม่ก่อน พอได้เลยครับ ครับผมรอบสอง พอได้ไปยำ โอ้เยอะอยู่นะครับเนี่ยโลเลยนะครับเนี่ย2 โลเลยเนี่ย ใหญ่ขึ้นครับผม ไม่ได้ นี่ก่อนครับ ไปครับเพื่อนลงครับผม เรียบร้อยครับผมดับครบดับไฟ ใต้ต้นดูด้วย เดี๋ยวน้ำสวยอยู่ผมว่าจะให้ดูน้ำลืม ให้ดูน้ำ นี่ครับ ย้อนแสงหน่อยนี่ น้ำสีสวยเลย ออกเหลืองเข้มครับผม เหลืองเข้มเหลืองทอง ย้อนแสงมองยังไงนี่ อย่างนี้พอเห็นอยู่
ไปคั่นไปให้บางคนเขาว่าน้ำผึ้งมันคือจังเหลืองบ่คือกัน เขาสร้างสองขวด
แต่
ห้างหนึ่งมันเหลืองอ่อนห้างหนึ่งมันแดงเข้มเขาว่าน้ำผึ้งอหย่างมันคือบ่คือกันเขาอยากเห็นหัวน้ำมันคอยบอกว่าได้เลยครับ
เหลืองเข้ม
ได้เลยจะเอาแบบหัวไปคั่นเองเลยก็ได้สบายสบายเลย
ครับทั้งสารละดีแล้ว
เออ
บ่ต้องเสียเวลาเข้ามาขันเนาะ
เออ กับผึ้งมันคนละห้างมันก็คนละสีไง
มันหากินคนละโซนน้ำ
หากินคนละโซนแล้วก็น้ำหวานมันก็คนละดอกไม้
ดอกเกสรคนละอย่างกัน
มันมีเหลืองอ่อนกับสีออกแดง
บางที่ขาวใสก็มี
แมน
ดอกทั่วผีนั่นถ้าผึ่งใหม่ๆนั่นใสปิ้งเลย
ใส ออกใส
ไปครับเพื่อน ออกครับผม ร้อน เดี๋ยวรอดูขี้ไฟใต้ต้นแป๊บหนึ่ง ผึ้งก็วือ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 อยู่หัวนี่ได้นี่